สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้มาดูความน่ารักอีกหนึ่งคลิปของซอแอนแล้วก็น้องพลอยน้องเพชรนะครับแล้วก็แม่แตนนะครับวันนี้พาหลานสาวน้องพลอยน้องเพชรสวดมนต์ มาดูว่าจะสอนแบบไหนนะครับจะพาน้องพลอยน้องเพชรสวดมนต์ได้หรือเปล่านะครับมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
คุณได้จะได้มา
อุ้ยนั่งเหมือนกันโอเค
มานั่งเหมือนกันเหมือนแม่ก็นั่งแม่ก็นั่งเห็นไหมเอ๊ะอยู่เลยนะ เอาพนมมือขึ้น
เอาพนมมือขึ้น
โอ้ยอย่าเพิ่งกราบ เอาพนมมือ อะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต เอากราบเอากราบก่อนกราบหนูกราบลงกราบ หนูกราบลงเอา เอา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ กราบ โอ้ย มันเป็นจังไหนเอาอีแม่ขึ้นมาตัว แม่ขึ้นมาตัว
สวากขาโต
แม่ขึ้นมาตัว
ภะคะวตาธัมโม
อีกก็ได้มันก็ได้มันใส่หัวไว้กัน
ธัมมังนามัสสา
โอมีกิราบ
ม
บ่มีหรอก
สุปฏิปัน
กูนั่นเหรอกูนั่นกะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังฆา
สังฆังนามามิ
นามา มิ กราบ โอ้โอ้ยเอาจะได้หัวคอย ฮะเอาไหมไหมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบ
เป็นไงครับเห็นน้องพลอยน้องเพชรไหมครับสวดมนต์ไหว้พระอันนี้ก็ต้องเป็นการเลี้ยงดูที่ดูแลแบบใกล้ชิดดูแลแล้วก็สอนในสิ่งต่างๆนะครับของแม่แตนของ ซอแอนซึ่งซอแอนกับบอสบอยก็บอกแล้วว่าที่ตอนนั้นทำไมไม่ให้คนอื่นมาเลี้ยงหรือว่าแม่แตนทำไมถึงเลี้ยงแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับเคยมีคอมเมนต์แต่แอดมินดูแล้วนะครับการเลี้ยงดูของแม่แตนเนี่ยถือว่าดูแลเอาใจใส่แล้วก็พยายามฝึกต่างๆน้องนะครับอันนี้ยกนิ้วให้เลยนะครับแฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงเลยทีนี้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีหลายคนเป็นห่วงนะครับแอดมินดูแล้วยกนิ้วให้แม่แตนเลย และนี่คือโมเมนต์ความน่ารักอีกหนึ่งช็อตนะครับสำหรับ แม่แตนแล้วก็หลานทั้งสองน้องพลอยน้องเพชรแล้วก็ซอแอนนะครับ